สำหรับ EP 11 นี้นะครับ บอกเลยว่าจะเริ่มด้วยความฟินชวนจิ้น แล้วไปแบบสบายๆก่อนจะฟินลุ้นแล้วจบด้วยความอึ้งในหลายๆเหตุการณ์เลยล่ะครับ หลังจากที่ EP ที่แล้ว มีการประกาศจากครูว่ามีขโมยตระเวนขโมยของในห้องต่างๆแล้วนะครับ ให้นักเรียนในหอเน้นอยู่ในห้องเดียวกัน หรือนอนเตียงเดียวกันด้วยก็ได้ไปก่อน น้องเซิ่งว่างและพี่เจียงเทียนเนี่ยเลยนอนด้วยกันทั้งคืนเลยนะ แถมตื่นมาน้องก็กอดพี่อยู่อีกแบบแหมชวนจิ้นดีจริงๆ แล้วในตอนนี้เนี่ยก็เทียนหยางกับรูมเมทก็กลับมาจากที่ไปกลับบ้านไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะมาให้เซิ่งว่างและเจียงเทียนเนี่ยช่วยเตรียมหนังสือให้ ทั้งคู่เลยได้รู้ว่าเมื่อคืนน้องเซิ่งว่างเห็นเงาของใครบางคนตอนกลางคืน ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือผีนะโอ้ยทำเอาเกาเทียนหยางกลัวเลยล่ะครับ เพราะเกาเทียนหยางเนี่ยกลัวผีครับ เลยขอไปนอนเตียงเดียวกันกับรูมเมทอีกคนเลย ก็น่ารักดีนะ <laughs> และในตอนนี้ผลสอบแข่งขันภาษาอังกฤษที่น้องเซิ่งว่างและพี่เจียงเทียนไปแข่งมาเนี่ยออกแล้ว ปรากฏว่าทั้งคู่ได้เข้ารอบต่อไปทำเอาฉีเจียห่าวอิจฉากันแล้วครับ จากนั้นก็มีเหตุให้ทั้งคู่ติดอยู่ในห้องเก็บของโดยติดต่อใครไม่ได้เลย โชคดีที่พี่ศิษย์เก่าทั้งคู่ได้มาช่วยเอาไว้ แต่แหม ถึงจะโดนขังเอาไว้ แต่ทั้งคู่ก็มีโมเมนต์สวีทกันได้นะ ตกค่ำ น้องน้อยกลับบ้านกับพี่พังทำเพลงพระจันทร์แทนใจของเติ้งลี่จวิน จนพี่แซวว่าอยากเขียนพรรณนาความรู้สึกเหรอเลยล่ะครับ น้องเลยบอกว่าทุกครั้งที่เห็นพระจันทร์จะนึกถึงเพลงนี้เพราะแม่ของตนเนี่ยชอบพระจันทร์เอามากๆเลย และชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับดวงจันทร์ให้ฟังอยู่บ่อยๆ และเมื่ออ่านจบก็ถามตนกับพ่อด้วยว่า ระหว่างมองพระจันทร์บนฟ้ากับก้มลงมองเหรียญเงินบนพื้น พ่อของตน จะเลือกอะไร พ่อของตนบอกว่าชอบเหรียญเงินเพราะพระจันทร์อยู่ไกลเกินไป แต่แม่มีมาแอบกระซิบกับน้องเซิ่งว่างเลยนะ ว่าอยากให้น้องเซิ่งว่างเลือกพระจันทร์มากกว่า แล้วตอนเด็กก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไม แต่ตอนโตมาเลยเข้าใจว่าเพราะอะไรนะครับ แล้วทีนี้น้องก็เลยถามพี่เจียงเทียนด้วยว่า ถ้าเป็นพี่ล่ะจะเลือกอะไร พี่เจียงเทียนเลยตอบว่าพระจันทร์ไง จนน้องแบบ แอบเขินเฉยๆไปเรื่องอื่นเลยแหละครับ ส่วนตัวผมชอบเรื่องพระจันทร์ของน้องเซิ่งว่างนะ ผมว่ามันอธิบายได้ดีถึงที่มาของนิสัยของน้องเซิ่งว่างได้ดี แล้วจากเหตุผลนี้เลยออกมาเป็นตัวน้องในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เซิ่งว่างนะครับเฉยๆไปเล่นกระโดดตังเตเพราะเขินนะ ข้อเท้าน้องก็เกิดอาการเจ็บขึ้นมา เพราะแบบขาเขาก็เพิ่งหายอะเนอะ แล้วก็มาเล่นกระโดดแล้วแบบโหน้อง <laughs> รักษาขาด้วย ทำเอาพี่เจียงเทียนแบบร้อนใจต้องแบบรีบไปตามหาอุปกรณ์มาช่วยเหลือน้องเลยนะครับ และน้องเนี่ยก็นั่งพักอยู่ตรงบันไดข้างทาง โดยมีฉากกั้นบังเอาไว้อยู่ และระหว่างที่นั่งรอพี่เจียงเทียนนั่นเอง คู่ศิษย์เก่าเขาก็เดินมาครับผม แต่ว่าทั้งคู่อ่ะเขาไม่เห็นนะว่าน้องอ่ะนั่งอยู่ แล้วคู่ศิษย์เก่าเขาก็ถกเถียงกัน ก่อนที่การถกเถียงนั้นจะจบลงด้วยการจูบนะครับ ซึ่งน้องที่เห็นเหตุการณ์อยู่นี่ก็อึ้งไปเลยนะว่าฮะ แสดงว่าเขาไม่ได้เปิดตัวนะคู่ศิษย์เก่า แล้วก็เมื่อกลับมายังหอคืนนั้น น้องก็ได้ถึงเรื่องที่ตนเคยจูบกับพี่ แถมในใจน้องเซิ่งว่างตอนนี้ ก็คิดถึงพี่เจียงเทียนแบบเต็มไปหมดเลย จนน้องเซิ่งว่างเนี่ยเกิดอาการอยากจะลองจูบกับพี่อีกครั้ง ก่อนจะขยับใบหน้าไปหาพี่เจียงเทียนที่นอนอยู่ข้างๆครับผม ก็ฟินสุดๆเลยครับตอนนี้ แถมยังมีบรรยากาศเฮฮาในหมู่เพื่อนด้วยนะ ผมว่าตอนนี้เนี่ยเฉลี่ยไปที่ความสัมพันธ์ของน้องเซิ่งว่างกับพี่เจียงเทียน คู่ศิษย์เก่าและหมู่เพื่อนได้ดีเลย มี airtime ของแต่ละฝ่ายอ่ะค่อนข้างสมดุลกันผมว่า อีกทั้งยังจะได้เห็นที่มาของแผลบนคอพี่เจียงเทียนด้วย และเหตุผลที่ว่าทำไมพี่เจียงเทียนถึงโกรธพ่อขนาดนั้นด้วยนะครับ ถ้าอยากสัมผัสความฟินอย่างนี้ อย่าลืมมารับชม The On1y One ใครบางคนได้ ทุกวันพุธพฤหัสผ่าน Netflix WeTV Viki iQIYI และ GagaOOLala นะครับ โดย EP 11 นี้ฉายตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะ อย่าลืมเอาใจช่วยเซิ่งว่ากับเจียงเทียนกันนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
在每一个梦中，我寻找你的笑容。直到世界的尽头，爱永远不会消失。